กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือผม Kewkung Channel วันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่งพิเศษ คำสั่งเสกเอฟเฟกต์คำสั่งเสกคอมมานบล็อกนะครับผมสองอย่าง เราไปทำกันเลยครับ วิธีแรกครับเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ นี้ปุ๊บ ทับ EFFEIAC แล้วนี่ นี่ก็นะครับปึ๊บ นี้ปุ๊บปึ๊บ ก็สปีดปึ๊บ ก็ PEEE นั่นก็ใช้ อยากใช้เวลาเท่าไหร่อะนี่ แบบนี้แล้วก็ความเร็ว สปีดความเร็วสูงสุดแค่ 255 นี้ปุ๊บ นี่ท่านผู้ชม ปุ๊บ โคตรเร็วเลย เร็วชิบหายไปหมด แล้วก็ใช้คำสั่งอื่นได้นะครับชม โอ้ย หนึ่ง นม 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 แต่คลิปหนึ่ง โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็มาคำสั่งต่อไปครับ คำสั่งเสกคอมมานบล็อกนะครับผม คำสั่งเสกคอมมานบล็อกก็เหมือนเดิมครับ ครับ ปึ๊บ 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 ก็ E ปึ๊บ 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 เฮ้ย เออ ถูกแล้ว COMMAND ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ O แล้วก็ CK ปึ๊บ ได้แล้ว นี่ก็ใช้ทำมันก็ได้ครับท่านผู้ชม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระทืบไลค์ด้วย บาย